อันนี้เรามาเดินวอร์มที่สวนเฉลิมพระเกียรติที่ Pisanulok นะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะวอร์มสักหนึ่งรอบละกันเนาะเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะวิ่งไหว ก็วันนี้มาวอร์มกับป้าหนูป้าหนูวิ่งนำไปละ ตอนนี้หลังจากที่วิ่งเสร็จก็
ก๋วยเตี๋ยว
พาป้าหนูมากินก๋วยเตี๋ยว อันนี้สั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะ
ถั่วงอก
<laughs> มันมีเหรอก๋วยเตี๋ยวถั่วงอก
ก๋วยเตี๋ยวถั่วงอก
นี่เรามาถึงที่พักที่ รัตนาปาร์คละก็ที่ Pisanulok ก็เยื้องๆกับตะวันแดงแล้วแหละก็ใครอยากมาพักก็มาพักได้นะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะรีบนอนเพราะว่าพรุ่งนี้ตื่นตั้งแต่ตี 3เพื่อแต่งตัวพรุ่งนี้เราต้องเดินทางไปสนามวิ่งอีกเพื่อที่ไปรับเสื้อแล้วก็ไปเช็คอินก่อนนะก่อนที่จะเข้าวิ่งก็พรุ่งนี้เริ่มวิ่งประมาณ 6:30 ประมาณนี้ก็แต่ตื่นก่อนละกันเพราะว่ากว่าจะไปถึงจะได้แบบไม่ต้องรีบ ตื่นแล้วจ้า สภาพหัวงงเงียมากเดี๋ยวเรามาอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวเตรียมแต่งตัวแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเจอกันที่งานวิ่งนะจ๊ะ แด <laughs> ตอนนี้เรามาถึงสนามวิ่งที่ไหนนะ
ค่ายสลิดค่ะค่ายสลิด
ค่ายสลิดอันนี้คือชุดนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มวิ่งกี่โมงป้า
8640
ตอนนี้ก็เดี๋ยววอร์มก่อนเพราะอากาศหนาวมากมากๆเดี๋ยวจะถ่าย บรรยากาศในงานให้ดูว่ามีอะไรบ้างแต่บรรยากาศโคตรดีมากก็คือ อากาศโคตรเย็นเย็นจนหน้าชาไปหมดแล้วจมูกแดงเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในบรรยากาศเป็นยังไงตอนนี้เขาปล่อยตัว 21 กิโลไปแล้ว แต่เราวิ่งแค่ 5 โล เดี๋ยวป้าหนูไปกินน้ำเต้าหู้ก่อนเดี๋ยวเราทำการวอร์มแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยไป
เรื่องสุขภาพ
อร่อยไหมคะ
ดีจังเลยค่ะที่ได้มีกิจกรรมดีๆที่ Pisanulok
อันนี้อะไรน้ำเต้าหู้เหรอ
น้ำเต้าหู้
สวยอยู่เด้อ21 โล 10 โลเขากลับมาแล้วอีกระเทยเพิ่งเดินนะคะตอนนี้ วันนี้เข้าเส้นชัยค่ะเล่นเน้นร่วมกิจกรรม อันนี้วิ่งเข้ามาถึงเส้นชัยแล้วเหนื่อยมากเดี๋ยวรอป้าหนูยังเข้ามาไม่ถึง อันนี้คือเหรียญที่เราได้นะสวยไหม เอาตอนกี่โมงไม่เห็น ฉันไปยืนถ่ายเธอข้างหน้ามา ฉันเข้าตั้งแต่ 30
มันเข้าตั้งนานแล้ว
ฉันเข้า35ประมาณเนี้ย ฉันไปยืนถ่ายเธอ ฉันมองไม่เห็นเธออะ
57
เธอไม่เห็นฉันเหรอฉันอยู่ข้างหน้า
ไม่เห็น ก็ยังว่าฉันยังไม่เห็นวิธีกรด้วยซ้ำไป
แม่แด ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วก็สนุกดีกับงานวิ่งวันนี้ก็ เพลียนิดนึงเพราะว่าต้องตื่นตั้งแต่ตี 3ก็ สนุกดี ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะมีงานวิ่งที่ไหนต่อหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดูหน้า เยินมาก ตาก็เลยดำดู โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะ บ๊ายบาย
โลวิ่งเข้าขวานะครับ